สวัสดีครับผม ทุกคนกำลังรอคอยคอนเสิร์ตใช่ไหมครับผมครับ ได้เลยครับ ผมชื่อเอ่อผมจะให้พี่คนเสื้อสีชมพูบอกก่อนนะว่าชื่ออะไรให้แนะนำตัวครับ สวัสดีครับ ผมคิง ส่วนผมแข้ง ส่วนผมคังครับ คิงคังแข็งนะครับ เออเออ <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาเต้นนั่นเองนะครับ ทุกคนอย่าไปลืมเอ้ยเอ้ยทุกคนอย่าลืมเต้นด้วยกันนะครับวันนี้ผมไม่ร้องเพลงนะ เออ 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 ขอนักดนตรีมาหน่อยครับ เดี๋ยวผมทำให้ครับตื่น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  ผมขอด้วยครับ ผมขอร้องด้วยร้องด้วยครับ เอ้ยโยเออเออฉันด้วยค่ะ ไฮยะไฮยะเออเออเออ เฮ้ยน้อง สนุกมากเลย ถึงแม้เพลงจะดังไปหน่อยนะ โหคอนเสิร์ตเพลงมันก็ต้องดังอยู่แล้วสิพี่ นั่นน่ะสิสนุกมากเลยอะหนูอยากขึ้นไปเต้นบนเวทีด้วยอะ โอ้อย่าเลยเดี๋ยวคน ทุกคนเห็นหนูเต้นหมดโอ้ สุดยอดไปเลยล่ะ มีไฟด้วย ดูสิมีควันสวยมาก สีส้มเหลือง โหเย่โอ้โอ้ อ่ะอืออืออ่ะอืม โยโย โห สนุกดีแฮะ แต่มันก็น่าเบื่อไปหน่อยนะ แต่มันจะสนุกหรือน่าเบื่อล่ะพี่ โยโอ้ ว้าว สนุกมาก อ้าว นั่นไงพ่อแม่ โยโอ้เอ๊ะเออเอออืม โห เพลงมันมันมากเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเพลงนะครับ เอ๊ะพี่ พรุ่งนี้วันเกิดยายนะ พรุ่งนี้วันที่ห้า พี่เราอะ ต้องไปเตรียมเค้กไว้ก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย เอออีกตั้งหลายชั่วโมง ก็จะเช้าแล้วพี่ ตอนนี้สี่ทุ่ม เออ นั่นสิ งั้นเออกลับก่อนแล้วกัน พ่อแม่ ว่าไงจ๊ะลูก แม่ พรุ่งนี้วันเกิดยายเราต้องเตรียมตัวจัดอะไรพร้อมเพรียงค่ะ อ๋อ ได้สิจ้ะลูก ไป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 กลับบ้านกันเถอะ เฮ้ยเราไปเตรียมอุปกรณ์ที่ไหนอะ ไปที่ร้านเลยพี่ โอเคจ้ะ สวัสดีค่ะ เวลานี้สี่ทุ่มแล้วนะเธอมาทำอะไรเหรอคะ ซื้อของครับ อ๋อ แน่นอนอยู่แล้ววันนี้ก็ต้องซื้อของเนอะ เตรียมตะกร้าไว้ก่อนเลยค่ะ ครับ เอาอะไรบ้าง พ่อคะ ต้องซื้อไข่ไก่ค่ะ เผื่อไปทำเค้ก ได้ได้ได้ เดี๋ยวพ่อไปหาไข่ ไข่ไก่เนาะ อืมสองฟองเลยละกัน เอานมด้วยค่ะพ่อ ได้จ้า เอาเนยด้วยค่ะ ได้ ฮึช ต้องมีอะไรอีกนะ น้ำตาลมีไหม เดี๋ยวมันก็มีแหละ แล้วต้องใส่อะไรอีกบ้างเอ๊ะ เอาส้มไปด้วยอยากกินฮึ ฮึด เดี๋ยวพ่อไปดูแถวจานชามก่อนนะ ฮึด ใช้ถ้วยนี้เลยละกัน ฮึช ซื้อนี่ไปด้วย ซื้อเสร็จแล้วจ่ายเงินค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะไว้วันหลังไปอุดหนุนใหม่รีบทำเค้กเร็วต้องเซอร์ไพรส์ยาย หุย ยายเกือบตาหลับอยู่ต้องรีบทำเค้กแล้ว แม่ อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวยายกับตาก็ตื่นนะหรอกเออจริงด้วยแม่ขอโทษ ฮึด ไม่ต้องไปเรื่องมากรีบทำเค้กกันเถอะ ฮึช เราต้องมีหลายวัตถุดิบ ฮึด เอาเอาหม้อไปเลย เปิดไฟ โอเค นี่ลูกถือ เดี๋ยวพ่อจะตอกไข่ก่อนนะ ต้องมีอะไรอีก นมไหมคะนั่นน่ะสิ ใส่นมใส่เนย ไข่ฟอง แค่นั้นแหละอึช แล้วเราก็ต้อง ใช้ส้อม ฮึช ทำไมวันนี้พ่อทำเองทุกอย่างเลยเนี่ยพ่ออยากทำเค้กเนี่ยพ่อชอบทำบราวนี่มากกว่านะแต่พ่อน่ะชอบทำเค้กมากกว่าอะเจ้ยไม่ใช่สิชอบทำบราวนี่แต่เค้กก็ทำเป็นอยู่นะ ฮึด ฮึดใช้ตะเกียบไปเลย อะเจ้ยนี่เป็นเค้กแล้วนี่นา เออมันยังไม่เป็นเนื้อเค้กที่ดีแต่ว่า พ่อต้องเทลงไปใส่แป้นพิมพ์แต่ว่าเออในเมือง Toca ทำเค้กยังไงก็ได้เดี๋ยวมันก็เป็นเองชิส แล้วก็ ก็ใส่นี่ โอเคเราต้องทำน้ำ ทำน้ำไปเดียวพ่อ น้ำกาแฟสิจะเอาน้ำอะไรล่ะ ฮิช จัดที่สวยงามไว้พรุ่งนี้เลยมันคงไม่เสียหรอก ฮึด ให้ยายกับตากิน ดื่มสิพูดผิด แต่ถ้าเป็นเค้กนี่ต้องทาน ฮึช ทีก้าออกไปไกลๆอะเจ้ยพ่อไล่หนูเลยเหรอ พ่อจะทำเค้กเกะกะเนาะ ฮึด ต้องจัดโต๊ะให้สวยงาม ตื่นมายายจะได้ happy birthday ได้เลยเนาะ เออเออเออนั่นน่ะสิพ่อ เสร็จแล้ว วางกาแฟไว้ด้วย อุ้ยเค้กน่าจะได้แล้วที่เรียบร้อย วางเค้กไว้ตรงกลาง น่าทานสุดๆนี่เรามีเค้กเหลือ เดี๋ยวค่อยใส่เทียนแล้วก็ happy birthday โอเค เสร็จแล้ว ฮึช พวกของอะไรต่างๆค่อยเก็บไว้ โอเค ตอนนี้กี่โมงเนี่ย เอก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  เช้าวันที่สดใส วันนี้วันอะไรนะ วันเกิดยายไง เอ๊ะ สวัสดีครับคุณแม่ สวัสดีจ้า นี่ลูก อะไรครับ ไหนไหนไปหาหลานก่อนสิ เอ้าหวัดดีจ้ะทีก้านี่ชา หวัดดีค่ะคุณยาย Good morning นะคะ Good morning ไม่ใช่ Good morning อ่ะ Good morning นะคะคุณยาย จ๋า Happy birthday ด้วย อันแน่ Thank you นะจ๊ะหลาน ซื้อเค้กให้ยายยัง เอ่อเอ่อยังค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้อก็ก็ได้ แค่นี้ก็พอแล้ว อะเจ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะอ่ะอ่ะ Happy birthday to ยายเออเออ ยายตกใจใช่ไหมล่ะเค้กวางบนเนี้ย มันไม่ตกใจเท่าไหร่แต่ถึงตาเนี่ย ตอนแรกตาอยู่บนเตียงแล้วทำไมตามาอยู่ตรงนี้ล่ะ ตาวับอ่ะเจ้ย ยายยังวับไม่เป็นเลยตาสอนยายหน่อยได้ไหม ได้ได้ได้แต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะ อย่าขำยายนะ นี่เกิดอะไรขึ้นแล้วทำเค้กกันตอนไหนซื้อเค้กกันตอนไหน ไม่ได้ซื้อค่ะยายทำ โอ้โห น่าทานชะมัดเลย มีกาแฟของโปรดยายด้วย หนูชอบกินเค้กยายหนูขอกินได้ไหมไม่ยายไม่ให้กิน นี่ของยายเขาอุตส่าห์ทำให้ยาย โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวยายแบ่งให้กินได้ เย้ โอ้ไว้น้องทำใหม่ก็ได้ อ้ำอ้ำชิมแค่นิดเดียว ก็ได้แล้วแต่ ได้จ้าเดี๋ยวยายแบ่งให้แบ่งให้ตาด้วยแบ่งให้ทุกคนจ้า เย้สุขสันต์วันเกิดนะคะยาย จ๋า thank you ขอบคุณขอบใจกับคุณหนึ่ง thank you นะจ๊ะโอ้วันนี้วันเกิดยายเองนะจ๊ะ <laughs> ขอคำอวยพรด้วยนะจ๊ะอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยจ้า โหยายอืมนั่นก็สำหรับคลิปนี้ยายขอไปกินเค้กก่อนละกันนะจ๊ะบ๊ายบาย อืมเค้กน่ากินมากเลยโอ้ทำเองก็ได้งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสุขสันต์วันเกิดคุณแม่นะครับ จ๋า thank you จ้า